ช่วงที่ 2 ของรู้ทันการเมืองไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง 13 สยามไทยรวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอไลฟ์สด YouTube นั่นก็คือน้ำก้านตองด้วยนะคะ ในช่วงนี้ต้อนรับท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เดชครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เดชครับ เขาบอกว่าไอ้เลือกสวเนี่ยมองจากดาวอังคารยังเห็นเลย ว่ามันไม่สุจริต ใครๆรู้หมดทั้งประเทศ กกต.ไม่รู้ป่านนี้ยังไม่รู้แล้วมันจะไปกันยังไงครับบ้านเราเนี่ย
แต่ว่าวันนี้เขาก็ถ้าเขาไม่รู้ตัวเขาเองก็จะมีปัญหา ตัวเขาเองจะมีปัญหา
<laughs> กกต.
เพราะว่าถ้าสังคมมันพิสูจน์ได้ตัวหลักฐานมาความชัดเจนทั้งองค์ ทั้งรูปคดีทั้งไอ้ทีวีสำคัญที่สุดมันมีพยานเป็นหมื่นคนที่อยากเป็นพยานนะ
เนี่ยน่ากลัวมาก
มันไม่อยากเป็นผู้ต้องหานะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ้าวถ้าคุณให้การ ถ้าผมเรียกมาแล้วคุณให้การเป็นพยานหรือจะเป็นผู้ต้องหา
อ่า
เขาก็อยากเป็นพยานกันหมด
ใช่
แล้วตัวเงินเนี่ยมันมีตัวเงินซึ่งมันไอ้ตัวเงินเนี่ยมันปกปิดไม่ได้มันโอนกันทางบัญชี
อ่า อ่า อ่า
โอนกันผ่านมือถือ
อ่า
มันไม่ใช่เป็นเงินสด500 ล้านแล้วเขามานั่ง
อ่า
มันมีการโอนทางบัญชีด้วยไงเพราะฉะนั้นถ้าแล้วทางโอนบัญชีเนี่ยมันหาได้หมดตอนนี้
อ่า อืม
มันหาได้หมด
ดู DSI เขาแถลงออกมาชุดแรกน่ากลัวมากเลยนะครับโอ้ถึงเส้นเงินเลยแล้วบอกเส้นเงินถึงขาใหญ่ด้วยโอ้โห
ฮะ คืองานเนี่ยถ้าให้ผมเดานะ
อ่า
ถึงแน่นอน
อืม
เพราะว่า เมื่อคุณวางแผนงานขนาดนี้ในเวลาที่มันกระทัด สั้นๆเนี่ยมันไม่สามารถจะเก็บรายละเอียดได้มันไม่สามารถจะปกปิดได้เพราะมันต้องมีการคุมเพราะมันเกี่ยวกับเงินเนี่ย
อืม ใช่ อ่า ใช่
มันต้องมีผู้ดูแล
อ่า
แล้วมันก็เบี้ยหัวแตก
อืม
คนก็หิ้วไปหมดใช่ไหม
อืม
ก็ต้องมีการดูแลเป็นขั้นตอน
เพราะไม่ใช่น้อยๆนะตามข่าวว่า400 ล้านนะ
ก็ใช่เนี่ยเพราะมันต้องใช้เงินจำนวนนั้นเนี่ย
เออ เออ โอ้โห
ก็ เพื่อนผมคนหนึ่งก็ไปสมัครเป็นสว
ครับ
ผมก็บอก เองอย่าไปเชื่อเลยอย่าไปสมัครถ้าเองอยากสมัครเป็นสวจริง เองต้องไปในชุดที่เขาอยากจะ ทำงานนี่
เออต้องไปอีสานหน่อยไปที่เขามีสนามโมโตจีพีอะไรอ่ะ
ก็มีคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ บอกชื่อก็รู้แหละ
อ่าอ่า
เขาก็มาคุยกับเพื่อนผม
อ่า
ว่า ช่วยพาไปฝากหน่อย
อ่า
นะเขาอยากเป็นสว
อ่า อืม
เขาก็อยู่แถวแถวนั้นน่ะอีสานเนี่ย
อ่า อ่า
ปรากฏว่า มีคนพาไปพบ
อ่า
กับคนบางคนที่มี อยู่ในเครือข่ายเขาบอกพี่มาช้าไป
อ่า
มันผมจัดเสร็จหมดแล้ว
เออมันมีบ่อยนี่ผมก็ได้ยินมาว่าเต็มแล้วมาเลยกันตอนนี้
ใช่ไหม แล้วตอนนี้รูปแบบมันหนีไม่ออก
อ่า
เพราะว่า มันใหญ่เกินไป
อืม
มันมีคนมากเกินไปก็โถ คนสองคนคุยกันเนี่ยความลับยังมีอยู่แต่พอสามคนก็ไม่มีแล้ว
แต่อันนี้ไม่ใช่3นะครับเอาเป็นหมื่นเพราะว่าได้มาเอาว่าตามข่าวอีกเหมือนกัน130กว่า140เนี่ย140ในรอบสุดท้ายแล้วทอนกลับไปดิทอนกลับไปไอ้รอบแรกอ่ะ
ไอ้นี่เป็นหมื่น
มันจะกี่พันคนวะนั่นน่ะ
ปัญหาคุณจะให้การเท็จ
เออ
หรือคุณจะเป็นพยาน
เออผมเป็นพยานก่อนละ
เขาก็หนีเป็นพยานกันหมดพอเป็นพยานกันหมดมันก็เอาตัวรอด
อืม
พอเอาตัวรอดเสร็จมันก็ลงไปที่ผู้ดำเนินการ
อืม
แล้วมันก็กลายเป็นการซ่องโจรการเป็นฟอกเงินไป
อืมรับแล้วด้วยไอ้เนี่ย
เนี่ย
สอบเนี่ยซ่องโจรที่พี่เดชบอกอะอังยงอังยี่รับหมดแล้ว
วันนี้ มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่อง ปกติมันเป็นเรื่องที่ การหักล้างทางการเมืองกันด้วย
อืมผมเห็นอย่างพี่เดช100%เลยครับ
ฮะ
หักล้างทางการเมืองต่อรองกันแหละ
มันเป็นการเอาคืนเอาเป็นการเอาคืนบ้างเองเคยทำไว้ยังไง
เออเออ เออ เออ เออ
วันนี้เป็นยังไงแล้วก็เป็นการ แผ้วถางส้นทางในอนาคตอีก
อืม
นะอดีต เป็นความแค้น
อืม
ปัจจุบันและอนาคตก็ยังมีอนาคตที่ต้องต่อสู้กันอีก
อืมอืมอืม
แม้ในสนามเลือกตั้งหน้า
อืม
ก็ต้องเผชิญหน้ากันอีกมาเผชิญหน้ากันเลือกตั้งอบจ.ก็ทีแล้วไง
อืม
ใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
สงครามเนี่ยมันไม่มีให้ใครเขามีกำลังหรอกเขาก็ทำลายเบาะเสบียงกังกันไป
ใช่ฮะ
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
พม่าจะมาบุกเราก็ต้องไปแถวสุพรรณแถวเมืองกาญไปสร้าง
ทำนาเออ
ทำ ลงทำนาไว้เวลายกกองฐานมาได้มีกินใช่ไหม
เออฮะ อ่า
ก็ วันนี้เขาต้องเตรียมการว่าเลือกตั้งหน้ามันจะเป็นยังไงเขาก็วันนี้นักการเมืองทั้งหลายก็ต้องสู้กันเพื่อเลือกตั้งหน้า
อืมใช่
ใครจะเป็นรัฐบาลใครจะอยู่อย่างคุณทักษิณก็ชัดเจนแล้วก็บอกว่าสมัยหน้าพรรคเพื่อไทยจะมี 200ก็ถ้ามี200ก็แปลว่าลูกสาวเนี่ยก็ต้องเป็นนายกอยู่
ใช่ อ่า อ่าเอาผมบอกเลยนี่ไอ้คาสิโนอ่ะไม่ได้สมัยนี้เอาสมัยหน้าแน่ใจขนาดนั้นเลย
เพราะนั้นมัน ถ้ายังมีการเลือกตั้งเขาก็ต้องมั่นใจว่าเขาได้
อ่า
ถ้ามีการเลือกตั้งมันก็ต้องมีพรรคหนึ่งถูกทำลายไป
อ่า แล้ว บ้านป่าพี่ผมก็ไม่เลวนะเออบ้านป่าพี่ผมว่าไอ้สวเขาก็มีสิทธิ์บวกนะเออแล้วนี่เขาเอาใครแต่ใครมาเขาจะแถลงว่าได้อะไรอะ ภาค ที่ออกมาลูกในทหารเก่าแบบพี่เด่นนี่แหละเออลูกพี่วิทูลยศสวัสดิ์อ่ะเขาแถลงเลยเขา60 คนนะเออมาอยู่กับ บ้านป่า
ก็ มันก็ถ้ามี60คนมันก็เกินจำนวนสสแล้วมัน ก็พูดกันมันก็เกินทุกคนอ่ะแต่ปัญหาวันนี้เราก็เห็นอยู่ว่า
เกิดด้วย
พรรคกล้าทำต่างหาก ที่เขาทำอยู่ที่เขาทำอยู่จริงแล้วเขาเล่นอยู่จริงตอนนี้
ผมชอบมากนะชื่อกล้าทำเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี้ยเรากลัวบอกเฮ้ยก่อนคืนหมาหอนบอกเฮ้ยหมาไม่หอนเลยทำไมวะโอ้เขาบอกจ่ายไปหัวละเป็นพันข่าวอีกนะเขาบอกจ่ายไปหัวละเป็นพันหมาไม่หอนเลยไอ้หมาหอนอ่ะกูได้ไม่ถึงพันกูเลยหอนหน่อยไอ้นี่เกินพันหมดไม่หอนเลยพี่
อืม
เงียบกิ๊บเลย
แล้วยิงหนักด้วย
ยัง 11นี้ก็จะเลือกตั้งอีกใช่ไหม
ฮะ
เลือกตั้งเทศบาล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ข่าวมาผมไม่ยืนยันว่าที่ไหนนะ
อ่า
แต่ก็บอกได้เลยว่าเขาซื้อกันเป็นหลัง
อืม
หลังหนึ่งเนี่ย บ้านเป็นหลังนะเพราะว่า ในทะเบียนมันจะมีชื่อเป็นหลัง
อ่าใช่
แล้วก็ในหลังนี้จะมีกี่คนเขาก็ซื้อเป็นหลัง
กี่คนอ่า
เอาไปหลังละ 1,500
อ่า
1,500 คนจัดการก็เอาไป300 อีก1,200ก็ไปแบ่งกัน
อืม อ่า
เขาก็ซื้อเป็นหลัง เพราะว่า ถ้าเทศบาลนี้มีงบปีละ100 ล้านสมมุติ4 ปีก็ 400ถ้าเขาต้องการคะแนนเสียงเพื่อชนะ
อืม อืม
ในเทศบาลก็ใช้ประมาณ 8,000 เสียงถึง10,000 เสียง
อืม
10,000 เสียงก็โดนไป 1,000 บาท 1,500 บาทมันก็ใช้หลัก
อ๋อใช่ใช่
10 ล้านแต่ไปดูแลเงิน400 ล้าน
400 ล้านนะ
มันก็เหลือเฟือ
แล้วดูง่ายด้วยสเกลมันไม่ใหญ่คนตรวจสอบก็น้อย
ก็ใช่เพราะนั้นมันก็ทั่วไปหมดเพราะนั้น
อืม
ถ้าพรรคที่ไม่มีเงินมันก็ไม่มีสิทธิ์ แล้วยิ่งคนกำลังจนๆอยู่แบบนี้ด้วย
โอ้โหใช่ฮะ
ไม่ต้องไปพูดถึง
คราวหน้ายิงอย่างเดียวนะฮะยิงอย่างเดียวคราวหน้ากระสุนอย่างเดียวนะ โอ้โห
เพราะในอดีตเนี่ยตอนเราเป็นเด็กๆเราก็ยังเห็นอ่ะทองดีอิสระชีวินนะ
อ่า ฮะ
ใหญ่สวิชาติพวกนี้มาจากครูบาอาจารย์มาจากครูประชาบาล
อ่า อ่า ไขแสงสุขใส <laughs> อ่าใช่ฮะ
มาจากทนายความนะ เดี๋ยวนี้คุณไปดูใหม่เลย
เออ
มาจากผู้รับเหมาหมดเลย
ใช่ ใช่ฮะ
ไม่มีแล้วคนพวกนั้น
อืม
เพราะว่าประชาธิปไตยเราเนี่ย มันเจริญขึ้น
อืม
เจริญไปหากลุ่มก้อนที่เป็นผู้รับเหมา
<laughs>
มันไม่ได้ไปอยู่กับพวกทนายความคนมีชื่อเสียงในแต่ละพื้นที่ใช่ไหมไม่มีละ
ก็
มึง
ทางใต้ไปเด็ดคิดดูเลยครับ ประชาธิปัตย์อ่ะได้4,000อ่ะไม่รู้เดินไม่ใช่เดินกลับบ้านไม่ถูกนะกูเขาเอาขาแล้วเอามือแล้วเอาหัวเดินยังไม่งงๆอยู่เลยอ่ะ4,000อ่ะ
ก็ไปปัดในกรุงเทพไม่เหลือเลย
เออ
ทั้งที่เป็นเมืองหลวงของประชาธิปัตย์
ใช่ฮะ
เพราะว่าทันทีที่ไปปัดเนี่ยเขายิ่งใหญ่จากการ ต่อสู้กับเผด็จการถนอมประภาส
อืม อ่า
ตั้งแต่สมัยคุณควงนะ
ใช่ครับ
ก็สู้กับพวกจอมพลป.มา พอมารุ่น3 ป.ไปปัดไปอยู่ในค่ายทหารเอาพิสิทธิ์เป็นรัฐบาล
ไม่
มันก็คือ จบแล้ว
จบแล้วใช่
จบแล้ว และโจทย์ตัวนี้เป็นโจทย์ที่ทักษิณกำลังกลุ้มใจอยู่ ผมทายนะ
อ่า
ว่าเมื่อเขามาเป็นรัฐบาลกับ2 ป.ชะตากรรมเขาจะเป็นแบบปชป.หรือเปล่า
อืม
วันนี้เขาก็ต้องคิดเหมือนกัน
อืม
ว่ามันจะไหมจะเป็นอย่างนั้นไหม
อืม
มันเรียกเขาก็มีความรู้สึกตรงนี้เหมือนกันว่าจากนี้ไปเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไงเพื่อเอา ประชาชนกลับมา
อืม
มันก็นี่ก็เป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นวันนี้คุณทักษิณก็กำลัง ในฐานะเป็น จิตเป็นคนที่กลไกใหญ่ของพรรค
อืม
เขาก็ต้องมองไปถ้าเผื่อพรรค ภูมิใจไทย มีอันเป็นไป ทีนี้ผมคุยเมื่อ คราวก่อนผมบอกว่าวันนี้พรรคประชาชนเนี่ยเป็นพรรค มหาชน
อืม
อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นบริษัทจำกัด
อืม
เจ้าของมีอำนาจเต็ม ส่วนพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นห้างหุ้นส่วน
อืม
เพราะนั้นห้างหุ้นส่วนเนี่ยจะลำบากที่สุด
อ่า
เพราะหุ้นส่วนมันต้องประชุมกันว่าพอขาดทุนมันก็ไม่เอาเพิ่มทุนมันก็ไม่ให้
เออเออ เอาแบบใช่
ใช่ไหม
อ่า
เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นพรรคที่อ่อนแอที่สุดใน3พรรค
อืม
แล้วถ้าเกิดมีชะตากรรมอีกพรรคหุ้นห้างหุ้นส่วนก็แตก
อืมเรียบร้อย
มันมีกี่หุ้นก็ตามก็แตกหมดก็มันเป็นห้างหุ้นส่วนบ้านใหญ่ภูมิใจไทยต้องอย่างนี้มา
แตกใช่ อืม เออใช่
มันประกอบด้วยบ้านใหญ่หลายหลังไง
ใช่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 
ใช่ไหมบ้านใหญ่ก็ต้องหนีก่อนแล้วจะหนีไปไหนอ่ะ
ฮะ อืม
ก็ หนีไปกล้าทำไหมหรือจะหนีไปเพื่อไทย
อืม
วันนี้ก็พอมาเรื่องฮั้ว สวไปอีก
อืม
ถ้าเกิดเป็นจริงตามนั้น
อ่า
มันก็เป็นชะตากรรมเหมือนกัน
เออใช่
นะเพราะว่าตัวบุคคลมันชัดเนี่ย
เออ
ว่าตัวบุคคลใครนั่งไปประชุมสัมมนาที่ไหนจัดกันยังไง เหมาจ่ายกันยังไงเอาบิลค่ารถกับค่าเครื่องแบบไอ้เสื้อเหลือง ก็มันคงไม่จะซื้อไม่คงไปไม่ใช่ไป ตัดกัน 8-9 ล้านนะอาจจะตัดกันอยู่ล้านเดียว
อืม
ล้านเดียวก็ต้องมีคนจ่ายคนเดียว
อ่า
ได้ใบเสร็จใบนี้มาใบเดียวก็จบแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเปราะมาก แล้ว ผมเชื่อว่าไม่เกิน2 เดือนจะมีหมายจับ ออกมา
ผมก็เชื่ออย่างพี่เดชเพราะว่าดูจากที่ DSI แถลงเนี่ยมันได้เส้นเงินแล้วแล้วเส้นเงินเนี่ยระดับเลขาพรรคยังมีเนี่ยโอ้โหกล้าบอกงี้น่ากลัวเว้ย น่ากลัว
ผมว่าจะมีหมายจับแล้วมันจะเป็นสะเทือนเรือนลั่นเลย
อืม
จะเป็นหมายจับสะเทือนเรือนลั่นว่าคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยวันนี้เขาว่าที่เขาพูดถึงกันเนี่ยมันก็เห็นหน้าเห็นตาละ
อืมฮะเริ่มเห็นแล้ว
เห็นแล้วไหมเพราะฉะนั้นเรามาดู เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกคุณเนวินอะไรมันก็จะเห็นมองเห็นได้มันถ้ามันประกอบกันหมดเราจะเห็นภาพใหญ่
ใช่ครับ ใช่ใช่
ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นแต่เราก็พูดเร็วไม่ได้
ใช่
เราก็ยืนยันไม่ได้เพราะในการเมืองมันมีความเปลี่ยนแปลงทุกวัน
แต่ที่
แต่คงหนีไม่พ้น
ครับแต่ที่แน่ๆกล้าทำที่นครศรีธรรมราชเนี่ยต้องชมฮะว่าใจเขาถึงมือเขานิ่ง พอใส่หมาไม่หอนเลยเนี่ยถ้าใส่เกินจำนวนหมาหอนเนี่ยใช้ได้จริงๆใช้ได้จริงๆฮะ อยู่เลยอ่ะต้องถามพ่อเทพไทยดิ
อืม
พูดไม่ออกเลยจังหวัดบ้านตัวเองอ่ะตอนนี้ยิ่งใหญ่นะชื่อในนครศรีธรรมราชเนี่ยประชาธิปัตย์ทั้งนั้นอ่ะ
คือ รุ่นของคุณชวนเนี่ยมันแก่ไปหมดแล้วไง80แล้วแต่คนรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่ได้อยู่กับการสื่อสารแบบเก่ามันอยู่กับมือถือรุ่นใหม่มันเป็นโลกเดียวกันหมดมันไม่มีภาคแล้วไง
ใช่
ไม่มีอีสานไม่มีภาคเหนือ มันกลายเป็น คนที่อยู่กับ iPhone กับไอ้ซัมซุงแหละ แล้วไอ้ iPhone กับซัมซุงมันสื่อสารกันยังไงมันก็กลายเป็นตัวนี้หมดแล้วเพราะนั้นมันไม่มีคำว่าภาคนิยมแล้ว
คิดดู generation 2เนี่ย generation ของท่านเทพไทยเนี่ย สุภัตราแฟนปฐมพงษ์เนี่ยสุภัตรา
อืม
มาสนิทเดิมลูกคุณสุรินทร์เนี่ย
อืม อืม
generation เนี้ย ยังหมดเลยอ่ะ กลายเป็นรุ่นธรรมนัสเลยอ่ะโอ้
วันนี้ไม่มีภาคแล้ว
แบบพี่เดชว่าหมดเลยอ่ะ
ไม่มีภาคเพราะว่ามันเป็น แล้วมันก็เป็นอย่างที่ก้าวไกลหรือไอ้พรรคประชาชนเขาได้ไปเนี่ยมันคือความรู้สึกใหม่ๆของคนรุ่นใหม่
อืม
เท่านั้นเองเพราะนั้น การเมืองมันเปลี่ยนแล้วล่ะ
อืม
มันไม่สามารถจะยึดโยงกับการใช้ความพ่ายแพ้ของคุณชวนหรือของประชาธิปัตย์ครั้งนี้มันชัด แล้วชาวบ้านเขาก็รู้ว่าประชาธิปัตย์วันนี้ไม่ใช่ของชวน
เออใช่
ใช่ไหมชาวบ้านเขาฉลาดเขารู้นี่ว่าคุณจะมาพูดมันก็ไม่ใช่ของคุณ
ใช่ เออเออ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้น
คุณ ยังต้องทำตามอยู่เลยบอกไม่เห็นด้วยแต่ต้องยกมือเพราะต้องมีวินัย
ผมว่าเลือกตั้งหน้าเนี่ย ถ้าพรรคภูมิใจไทยยังอยู่ก็ต้องทำศึกหนักกับ พรรคกล้าธรรมในภาคใต้
อืม
แต่ถ้าไม่อยู่ คนในพรรคภูมิใจไทยหลายคนที่อยู่ในภาคใต้ก็จะมาอยู่พรรคกล้าธรรม
อืม
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากมายกว่านี้
แล้ว พรรคพี่ป้อมผมว่าที่เปิดตัวมาแรงเลยแหมไอ้สุรเดชบอกว่า60คนเลยเนี่ยโอ้โหมาคนหนึ่งอ่ะ
60 คนยังมาจากไหนแต่ว่า แต่ตอนนี้มันมีอย่างนี้ฮะ พรรคเพื่อไทยจึงมีเป็นร้อย 2,000 ร้อยก็จริง
อ่า
แต่เขาก็จะมีรัฐมนตรีจำนวนไม่มากไม่ได้ตามสัดส่วน
อ่า
แต่ถ้าพรรคที่มาผสมเนี่ยเขามี20 30เขาจะได้สัดส่วน
อ่าใช่
ฮะ
ใช่
พรรคนี้มีเป็นร้อยแต่ก็แค่นั้นน่ะเพราะคนที่อยู่ในไม่ใช่20ได้หนึ่งอย่างนั้นคนอื่นก็ไม่ต้องได้
อ่า ใช่
แต่ถ้าพรรคลุงป้อมพรรค พวกนี้เขามีมา20 30คนมันก็จะมีโควต้ารัฐมนตรี
อ่าใช่ใช่ใช่
และโควต้าเนี่ยมันทำให้ เป็นสินค้าที่ขายได้
เออ
ใช่ไหมเป็นสินค้าเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าเผื่อพรรค มีการปรับครม.
อ่า
แล้วก็มีคนไปบอกว่าเอามา20คน
อ่า
ได้กระทรวง เกรด3ไปนะเกรด 2ไปนะ
อ่า อ่า
หรือจะอยู่ฝั่งนู้นไปเลยอ่ะเป็นฝ่ายค้านมันก็เขาก็มาขอตีตั๋วเป็น
อ่า อ่า
C เป็น B นั่นนะ
คำถามนี้มารู้คำตอบแล้วบอกถ้าเผื่อว่ากูตอบว่ากูเป็นฝ่ายค้านกูก็ต้องไปโรงพยาบาลบ้านสมเด็จให้กูเป็นบ้าไปหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นมันมีสงถึงมันจะมีสงครามตัดหัวกันไง
เออ
เพื่อเอาตัวมา
อืม
ฆ่าผัวมันเสียเอาเมียมันมาอย่างเงี้ย <laughs> แบบหนังไทยอ่ะ
เออ เลือกตั้งใหญ่เนี่ยนะครับ กระแส มันเกิดได้พี่เดชห่วงไหมครับว่าไอ้กระสุนจะมียิงบอดนะ
ผมว่า ถึงวันนั้นเนี่ยมันก็ยัง เรายังไม่รู้ว่ารัฐธรรมนูญจะแก้หรือไม่แก้นะ รัฐธรรมนูญ
เอาเซว่าไม่แก้ก่อนแก้ยากนะดูแล้ว
ถ้าไม่แก้เนี่ยผมว่ามันก็อยู่แค่พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน สองพรรครวมกันมันก็เกิน250
มีคำถามอีกเขาบอกพรรคประชาชนเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันใกล้ชิดกับทักษิณนะ ก็ที่ฮ่องกงวันที่ตั้งรัฐบาลก็ ผู้นำจิตวิญญาณเจอกันนะ
เขาจุติจากจุดเดียวกัน
อ๋อ
ใน DNA เขามันยังเป็น DNA เดียวกันอยู่
อืม
ใช่ไหมเพียงแต่ว่ามันอาจจะแตกแฝดไปนิดหน่อย
ครับ
แล้ววันนี้ถ้าเลือกตั้งหน้า พรรคเพื่อไทยก็จะเสียกระแสไปเยอะ
ครับ
แต่ก็ได้กระสุนมาแทน
อ่า
ส่วนพรรค ประชาชน ถึงเขาได้มาถ้าไม่ถึง250 เขาก็เป็นฝ่ายค้านต่อถึงเขาจะเป็นพรรคที่ได้คะแนนมามากแต่ทุกคนก็ไปรวมกับพรรคเพื่อไทยเพื่อเป็นรัฐบาล
อืม
เพราะว่า ถ้าเพื่อไทยไปรวมกับพรรคประชาชน คนก็คงจะออกมาเต็มถนน
อืม
เหมือนไทยรักไทยโดนเหมือนพลังประชาชนโดน
แล้วถ้ากล้าทำไม่ไปรวมกับ เพื่อไทยอ่ะ
1,000,000% เขารวมกัน
ไม่เพื่อเกิดอีลุกคุกคลิกครับไม่มีทางใช่ไหม
ไม่มีทาง ไม่มีทางเขาเป็นโลกกับพระจันทร์มันเขาติดกันอยู่
อ๋อ
น้ำขึ้นน้ำลงมันผูกพันกัน
คง ไม่เหมือนกับพี่ผมนะอ้าวไปซะแล้ว
นะเชื่อว่าน่าจะเห็นภาพกันชัดเจนแล้วนะคะ
มัน
อันนี้
สำหรับการเมืองหลังจากนี้
ได้ภาพ จากพี่เผด็จเนี่ยภาพที่แน่นอนแล้วชัดแล้วโอกาสเกิดสูงจากประสบการณ์ของท่านเอง มาจากประสบการณ์นี้แน่นอนฝันยังสู้ประสบการณ์ไม่ได้เลย
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิพันธ์มากๆนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบพระคุณครับพี่เอกครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับพี่ครับ
พักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากับเรื่องที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดไต่สวน 13 มิถุนายนนี้เดี๋ยวเราคุยกับเจ้าตัวผู้ร้องเลยนะคะคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ในช่วงหน้าแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง 13 สยามไทยรวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอไลฟ์สด YouTube นั่นก็คือน้ำก้านตองด้วยนะคะพักครู่เดียวเดี๋ยวมาค่ะ